คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นนี้ในวงการการเมืองไทยต้องสูญเสียบุคลากรที่มีบทบาทสำคัญในหลายช่วงหลายตอนของวงการการเมืองไทยค่ะพลตรีสนั่น ขจรประศาสน์ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบหลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชนานเกือบสามเดือนเต็มด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด พลตรีสนั่น ขจรประศาสน์ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุคลิกเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดคนหนึ่งในวงการการเมืองค่ะ พลตรีสนั่น ขจรประศาสน์นักการเมืองอาชีพที่อยู่ในสมรภูมิการเมืองไทยมายาวนานเป็นที่รู้จักกันดีในนามเสนั่น และขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา เสนั่นประกาศยุติบทบาททางการเมือง
แล้วบทบาทที่จะอยู่บนเส้นทางทางการเมืองการให้
หลังจากนั้นไม่กี่วันไทยพี
ไม่มี
บี เอส ได้สัมภาษณ์พิเศษพลตรีสนั่น
พรรคใดพรรคหนึ่งนะนักการเมืองเนี่ย
ผู้ที่เคยได้รับฉายาว่ามือประสานสิบทิศ
ให้คำปรึกษา กับทางในทาง
ด้วยความพยายามสร้างความปรองดองกับทุกฝ่าย
นะ ผมขออนุญาตไม่ได้มันไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องมา
วันนั้นเสนั่นแสดงความเป็นห่วงเรื่องความแตกแยกทางการเมืองในไทย
มาสมัครเป็น เพราะหนึ่งเก้าก็เหมือนกันต้องก้าวข้ามคุณทักษิณให้ได้
ค่ะ
ต้องเอา ประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
เอาชาติเป็นหลัก นะ สามสถาบันเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก้าวข้ามเถอะ แล้วเรามานั่ง คุยกันที่ว่า ในอดีตเนี่ย นะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย มีการนิรโทษกันกี่ครั้ง เรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะเรื่องอะไรบ้างแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้รับนิรโทษกรรม นะ
เราข้ามสถานการณ์เหล่านั้นมาได้
ผม วันที่ยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะผมก็ได้รับนิรโทษกรรมมา
ค่ะ
ผมปฏิวัติและไม่สำเร็จก็เป็นกบฏถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ไปติดอยู่แปดเดือนแปดวันก็ได้รับนิรโทษกรรม
ค่ะ
นะ ก็นิรโทษกรรมเนี่ยตั้งแต่เจ็ดห้าทำเสร็จก็นิรโทษกรรม อะไรต่างๆกันมาตลอดเวลา นะครับทำไมทำได้อะ แล้วคราวนี้ทำไมทำไม่ได้ ถ้าเราเอาหัวใจพูดกัน นะเลิกกันเถอะแต่ทุกคนต้องจริงใจนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพูดแต่ปาก ใช้หลักการและเหตุผลแล้วก็ว่าไปมาตราหนึ่งสองสามสี่ไม่มีทางสำเร็จ
อืม
ถ้าใจมาพูดกันนะ
ค่ะ
นะฮะคุณทักษิณเนี่ยเอา ฝ่ายหลากสีเชื่อไหม เชื่อผมไหมให้ผมไปพูด นะแล้วก็ค่อยๆมันทีเดียวจะสำเร็จมันไม่มีทางหรอก แล้วทางฝ่ายนี้ก็ ผมก็พูดว่ามันน่าบ้านเมืองจะได้ได้ได้ ไม่ละสับละสายไม่เกิดกลียุค นะประเทศจะได้เจริญไปข้างหน้าเศรษฐกิจพุ่งเข้าไปขนาดนี้ ยุโรปแย่อเมริกาแย่เรายังยืนอยู่ได้ เศรษฐกิจฮะ ถ้าเราไม่ทะเลาะกันเนี่ยนะโอ้ก็จะเป็น ใน Asean เนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งได้
หลังยุติบทบาททางการเมืองพลตรีสนั่นบอกว่าอยากทำอะไรตามใจชอบบ้างด้วยการเปิดร้านอาหารอิตาเลียนโชว์ฝีมือความเป็นพ่อครัว ความเป็นนักการเมืองของพลตรีสนั่นเต็มไปด้วยสีสันมากที่สุดคนหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคมหาชนเป็นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีส่วนผลักดันจนคุณชวนหลีกภัยได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองโดยเป็นผู้ชักชวนสสพรรคประชากรไทยเข้าร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ เหนือความคาดหมายในวงการการเมืองณขณะนั้นจนสสทั้งสิบสองคนถูกเรียกว่ากลุ่มงูเห่า จุดพลิกผันในชีวิตเสนั่นคือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพลตรีสนั่นมีความผิดฐานจงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จและต้องลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ พลตรีสนั่นบอกว่าเป็นประสบการณ์ทางการเมืองที่เจ็บปวดที่สุด เสนั่นกลับสู่วงการการเมืองอีกครั้งและได้ร่วมรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยขึ้นสู่ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในยุคของรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นอกจากฉายามือประสานสิบทิศที่พยายามพูดคุยกับทุกกลุ่มการเมืองแล้ว สื่อประจำทำเนียบตั้งฉายาเสนั่นด้วยว่า ลิ้นชาละวันเพราะผลงานในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีไม่ชัดเจน พลตรีสนั่นถึงแก่อนิจกรรมด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานกฎไม้แปดเหลี่ยมและจัดพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมเป็นกรณีพิเศษเจ็ดคืนโดยงานพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพลตรีสนั่นขจรประศาสน์ด้วยนะคะ